สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTA ONLINE อีกแล้วกับแอป Maximum นะครับมาพบกันที่ part 2สำหรับ part ในการ ยังไงนะหาเงินใช่ไหมหาเงินแล้วก็ หาเงินเพื่อมาซื้อรถนะครับผมก็ ผ่านไปแล้วสำหรับ part 1ในการหาเงิน part นี้จะมาสอนการ ฝากเงินแล้วก็ถอนเงินนะครับผมใน part 1เราสอนเรื่องการหาเงินไปแล้วนะ หาเงินแบบง่ายๆสไตล์เรานะครับหรือว่าคุณจะไปขออะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะครับก็มีหลายวิธีหลากหลายวิธีคุณสามารถที่จะปล้นหาเงินก็ได้นะเราสามารถที่จะปล้นโอ้โหเข้ามาถึงเงินผมติดลบ 2,000 เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราต้องปล้นด่วนเลยครับท่านผู้ชม รับ24เฮ้ยไม่ถ้าปล้นเราจะฝากเงินแล้วก็ถอนเงินไม่ได้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราสอนวิธีไอ้นี่ก่อนสมัครบัตรเครดิตนะครับเนี่ยเรากดเข้ามาปุ๊บอ้าวสมัครไม่ได้ครับเพราะผมมีบัตรเครดิตแล้ว พอผมมีแล้วนะครับผมกดใส่บัตรเครดิตกรอกรหัสบัตรเครดิต4ตัวเข้าไป4หลักนะครับผมจากนั้นถอนเงิน ถอนเงินถอนเท่าไหร่เงินผมมี ผมจะถอนสักประมาณ3 ล้าน 5หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน3 ล้าน 5 แสนนะก็เหลือประมาณ5 แสนเงินในธนาคารตอนนี้โอเคจากนั้นผมก็จะ ปล้นธนาคารแล้วกัน ล็อบ24โอเคปล้นธนาคารนะครับผมก็ได้เงินมา 5,900 โอเคครับผมหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วเราทำยังไงครับผม เราก็ไปซื้อรถครับมาผมจะบอกวิธีนะครับผม หลังจากที่เราหาเงินมาได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามไม่ว่าจะโดเนทเติมเงินเข้าเซิร์ฟเพื่อซื้อเงิน M หรือว่าจะขอใครมาหรือว่าจะสวดมนต์คุ้ยขยะอะไรก็ช่างก็ตามนะครับฝากเงินกินดอกเบี้ยคุณได้เงินมาคุณก็สามารถที่จะ มาซื้อรถได้โอเคประตูเปิดแล้วแต่ผมไม่เข้าทางนี้ครับทางนี้มันเข้ายาก เราจะเข้าเหมือนวิธีการเข้าวัด เราจะเข้าแบบนี้ครับ เพื่ออะไรไอ้สัตว์เอ้ยท่านผู้ชมบอกมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้โง่แต่ไม่เป็นไรครับผมก็ นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมไงครับ โอเค พิมพ์ทับ buy car จะมีคันจาก1ล้านถึง6ล้านนะครับผมนะครับก็คันละ1ล้านก็จะมี รถบ้านธรรมดานะครับคันที่2 1 ล้าน 5 2ล้าน3ล้านไล่ขึ้นมาเรื่อยๆส่วนคันที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นคันละ3ล้าน ชื่อว่า Energy นะครับผมคันที่12นั่นเองแล้วก็พิมพ์ buy car เว้นวรรคเลข12รถมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับพิมพ์ enter ปั๊บ ได้รถมาแล้ว ก็นี่ก็คือรถของเรานะครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับมันก็จะบอกว่า พิมพ์ทับ V เพื่อดูการใช้งานรถของคุณคือรุ่น Energy นะครับผมโอเคเปิดประตูฟ้าบ เรียบร้อย ย่า รถคันนี้มันดีนะครับ มันสามารถที่จะขับแล้วก็ drift ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปจุด drift แล้วกัน drift หนึ่ง คุณมีความต้องการตัวอยู่ไม่สามารถ drift ได้โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแต่งรถนะครับ อันนี้คือ TUNE แต่งรถสำหรับ VIP 2 ขึ้นไปนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ใช่ VIP 2 ก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน สำหรับคนที่ไม่ใช่ VIP 2 ไม่ใช่ VIP ระดับ 2 ขึ้นไปนะ แต่อยากแต่งรถ ก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเอาซ่อมรถไม่ได้ด้วย โอ้โห ติดดาวนี่ทำอะไรก็ลำบากนะครับทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอตำรวจมาจับ หรือว่าจะหนีให้สุดชีวิตก็ได้นะครับ ผมนี่เหยียบมิดใหม่นะครับ ไปเลย ตรงไป นี่คือการรถคันนี้จะ drift ดีพอสมควรนะครับท่านผู้ชมคันละ3ล้านถือว่าใช้เงินได้คุ้มค่ามากเลยทีเดียวในการซื้อรถนะครับ ถ้าจะซื้อรถคันหนึ่งอย่างเริ่มต้นก็คันละ3ล้าน ถ้าคุณมีเงินไม่พอนะครับ อย่าไปซื้อคันละล้าน คันละล้านก็ได้ มันก็เอามาขับเพื่อใช้แบบรถบ้านน่ะ ก็ไม่ได้ขับเพื่อสวยงาม แต่ถ้าคุณอยากจะเท่หน่อยก็คันนี้เร็วด้วย drift ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องขับช้าๆเหมือนรถอื่นๆทั่วไป นี่คือร้านแต่งรถก็จะอยู่ข้างๆสำนักงานนายกนะครับผม คุณน่าจะจำทางได้นะครับผม อยู่ใกล้ๆกับร้านขายไก่ โอเค มันก็จะมีเมนูเหมือนกันทุกอย่างใช่ไหม เหมือนไหม เหมือนพิมพ์ทับ TUNE นะ โอเค ลายผมจะมาเอาเป็นลายนี้แล้วกัน ส่วนสีก็จะเป็น เรียกได้ว่าเป็นสีแดง โอเค จากนั้นล้อแบบไหนมีแบบเอเลี่ยน โอเค ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้คือร้านแต่งรถ ผมจะบอกว่า คือร้านแต่งรถเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆร้านขายไก่ นี่คือร้านขายไก่นะครับผม โอเค แล้วก็วิธีคำสั่งแต่งรถผมจะให้ดูนะครับ โอเค อันนี้คือคำสั่งแต่งรถนะ เนี่ยสามารถแต่งรถได้เลย เดี๋ยวเราจะมาใส่สีเป็นสีขาวนะครับ เพื่อให้รถมันเป็นสีส้มจะได้สวยๆ โอเคครับผมชอบสีนี้มาก จากนั้นก็เปลี่ยน bumper นะครับ แล้วก็ roof ใส่ข้างบนสปอยเลอร์นะครับผมจากนั้นเป็น skirt นะครับ skirt ข้างครับผม จากนั้นก็เปลี่ยนล้อแม็กนะ น่าจะเป็นคัตเตอร์สวยที่สุดเป็นลายคล้ายๆดาว 5 แฉก นะครับผม โอเคใส่ไนโตร จากนั้นเรา ก็ อันนี้คือสิ้นสุดวิธีแต่งรถ อ่ะ เอาง่ายๆ อันนี้คือแก๊งม่วงครับ คุณสังเกตเนี่ย เห็นไหมในแผนที่สีม่วงๆเป็นรูปคนสีม่วง ขับมาเลยนิดหน่อย เจอร้านขายไก่นะครับ ขับมาเลยนิดหน่อย ก็จะเป็น ร้านแต่งรถนะครับผม นี่ครับ ร้านแต่งรถง่ายๆ คุณก็สามารถจะเข้ามา ร้านมันจะเปิดรับคุณถ้าคุณเอารถแต่งมานะครับ แต่ถ้าคุณไม่เอารถแต่งมา ร้านมันก็จะไม่เปิดรับ เพราะรถคุณมันแต่งไม่ได้นั่นเองนะครับผม จากนั้นผมจะมาสอนวิธี ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือวิธี ใช้รถครับ รถนี่ง่ายๆ รถนี่มันมีคำสั่งไม่กี่คำสั่งหรอกนะครับ ง่ายๆ ก็มาลองที่คำสั่งแรกกันเลยละกันทับ V ทับ V มันก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง มี V Park V Lock V Sell V Town V Locate V Color โอเคครับท่านผู้ชม มา เราจะมาใช้คำสั่งแต่ละคำสั่งกันเลย อันดับแรกถ้าคุณจะจอดรถ คุณจะจอดรถ save รถไว้ที่ไหน เอาเป็นว่าง่ายๆอะไรแล้วกัน คุณมาที่แก๊งของคุณ ซึ่งแก๊งของผมก็คือแก๊งยากุซ่าที่น่าเกรงขามน่ากลัว หัวหน้าแก๊งสุดหล่อนะครับ ผมก็มาที่นี่แล้วผมก็เอารถมาจอดตรงนี้ ผมอยากจะ save รถไว้ที่นี่ พิมพ์ยังไง ทับ V V อะไรคำสั่งแรก V park ทับ V เว้นวรรคคำว่า park ปั๊บ จากนั้นรถเราก็ save อยู่ตรงนี้ละไม่ว่าเราจะทำยังไงรถก็ไม่ไปอยู่ที่โชว์รูมที่ซื้อรถแล้วนะครับ รถมันจะมาจอดตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับผม โอเค จากนั้นสมมุติว่าเราขับรถไปแล้วรถมันระเบิด หรือรถเรามันอยู่ไกล หรือว่ามีคนขับรถเราไป เอ้า เฮ้ย มาถึง เอ้า หายไปไหน กู save รถไว้ตรงนี้ อ้าว โอเค ทับ V ทับ V tow ครับผม คำสั่งต่อไป V tow ปั๊บ เรียกรถกลับมาที่เดิมครับผม โอเคครับ คำสั่งนี้จะเสียเงิน 500 นะครับผม เพื่อให้คนยกรถกลับมาที่เดิมนะครับผม โอเค คำสั่งต่อไปนะครับ คำสั่งล็อกรถ V lock ล็อกรถ ล็อกรถนี่จะล็อกไม่ได้ 100% นะครับผม unlock